นี่คือแสงธรรมชาติที่ดึงเข้ามาในอาคาร สังเกตเห็นว่ามันจะมีพวก motion มี detector ว่าปริมาณแสงในบริเวณนี้พอไหม ถ้าไม่พอจะเติมเข้า การเติมเข้าขึ้นอยู่กับเวลาใช้งานด้วย ถ้ากลางคืนเนี่ยแสงไม่พอ แต่ไม่มีคนใช้อาคาร timer จะตัด เช่นหลัง2 ทุ่มไม่มีคนใช้ตึกแล้วตัดแล้ว หลอดไฟในอาคารรักสิ่งแวดล้อมจิ๋วมาก เล็กมาก นะ จะไม่ <coughs> เยอะนะจะไม่เยอะ <coughs> นี่คือส่วนกลางที่ดึงแสงธรรมชาติเข้ามากลางอาคาร แล้วก็ด้านนอกก็มีอีกนะเพราะฉะนั้น เรียกได้ว่า ประหยัดแสงสว่างจาก lighting นะ ก็ถึงได้เป็น zero energy คำว่า zero energy building คืออะไร ไม่ใช้พลังงานจากการไฟฟ้าเลย ใช้พลังงานตัวเอง 100% ใช้พลังงานตัวเอง 100% นี่ก็เป็นงานระบบของเขา อันนี้เป็นงานดวงโคม งานดวงโคมเขา นี่บริเวณออฟฟิศนะ บริเวณออฟฟิศที่บอกว่ามีด้านล่างเป็นหน้าต่าง ด้านบนก็ดึงแสงขึ้นฝ้าเพดาน อันนี้เราจะเห็นเลยบริเวณนี้นี่มีแสงสว่างมากกว่า เพราะว่าแสงจากธรรมชาติเนี่ยดึงขึ้นไป แล้วมันก็จะสะท้อนเข้ามาลงเข้ามา บริเวณนี้เราเห็นอันนี้ไหม อันนี้คือตัวควบคุมอุณหภูมิ ในอาคารของ LEED เนี่ยเขาจะมีด้านพลังงานนะเขาบอกว่าผู้ใช้เนี่ย ต้องควบคุมอุณหภูมิบริเวณที่ตนเองอยู่ได้ร้อนหรือเย็นนะถ้า เย็นไปเขาก็สามารถลดได้นะร้อนไปก็เร่งขึ้นได้นะ ครับ ดังนั้นบริเวณนี้มีหลอดไฟอยู่2ดวง ซึ่งคนที่ควบคุมตรงนี้คือใคร คือคนที่นั่งตรงนี้ ไม่ใช่ว่ามีสวิตช์รวมปิดทั้งฟลอร์อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ทาง LEED เขาบอกว่าไม่ดีนะทางการออกแบบอาคารประหยัดพลังงานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ดี คนใช้ควรจะเป็นคนควบคุม ถ้าคุณพอใจที่จะใช้นี้คุณเปิดอันนี้ ถ้าคุณพอใจอันนี้คุณก็เปิดอันนี้ นะ ไม่ต้องไปเปิดให้คนอื่น ครับนี่คือช่องที่นำแสงธรรมชาติเข้าไป และไปจ่ายตามห้องต่างๆบริเวณต่างๆในอาคาร นี่ก็หลังคาเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับนี่คือโซลาร์เซลล์หมดเลย ชั้นนี้เป็นชั้นวาง chiller air วางแอร์ แอร์ชุดนี้ก็ผลิตจากโซลาร์เซลล์ตรงนี้ งั้นการที่จะใช้แอร์เขาก็ต้องแยกแล้วว่าส่วนที่ไม่มีคนทำงานจะไม่ปรับอากาศ เช่นห้องน้ำทางเดิน พวกนี้ไม่ปรับอากาศเลย นะส่วนที่ปรับอากาศคือบริเวณที่ใช้งานนะก็คือส่วนที่เป็นออฟฟิศส่วนที่เป็นพักอาศัยเป็นต้น พวกนี้ก็คือ เราสร้างความสบาย นะ ให้เกิด comfort zone แล้วก็มี ชุดควบคุม AHU นะดูปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าได้ outdoor temperature 32อย่างเงี้ยนะ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟกี่วัตต์นะเราสามารถที่จะดูได้ นี่คือหน้าตาโปรเจกต์นี้ Zero Energy Building มีแผงโซลาร์เซลล์ หลายจุดนะ ตรงนี้คือ atrium นะตรงนี้คือ atrium โซลาร์เซลล์ในท้องตลาดมีหลายแบบ มีแบบนำแสงเข้าได้และไม่นำแสง ถ้านำแสงเข้าได้ก็จะเอามาใช้ตรง atrium ถ้าไม่นำแสงเข้าก็จะไปวางปิดเป็นหลังคา chiller ไปเลย ต่อมาเป็นด้านการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้านที่ 4 คือด้านวัสดุ ก็คือต้องพยายามใช้ไม้ที่ไม้รีไซเคิลหรือไม้ปลูกเองก็ได้ ไม้ปลูกเองก็คือไม้ที่เป็นไม้สน ไม้สน ไม้สัก ไม้สักที่เป็นป่าไม้สักป่าปลูกเนี่ยถ้าในบ้านเรานะ เราดึงมาใช้ เราก็จะได้คะแนน LEED นะเพราะเราใช้ จากป่าปลูกนะ แต่ถ้าเรา ไปใช้วัสดุที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะใช้พลังงานในการผลิตเยอะๆเนี่ย มันไม่ เขาก็จะไม่เราก็จะไม่ได้คะแนนอะไร เช่นเราใช้เหล็กเราใช้ ถ้าเราใช้เหล็กรีไซเคิลเราก็ได้คะแนนเราก็ได้คะแนนจากการใช้ recycle content มีอาคารของเรามี recycle content สูงขึ้น นะ ใช้แต่ถ้าเกิดเราอาคารเราเพราะพฤติกรรมอาคารทั่วไปเป็นยังไง เราไม่คำนึงตรงจุดนี้ไง เราไป ใช้ของใหม่ตลอด คอนกรีตซีเมนต์เหล็กนะที่มาจากโรงงานที่ โดยตรงมาส่งถึง site แล้วเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเมืองของเราเนี่ยถูกทำลาย หมายถึงสิ่งแวดล้อมภายนอกเมืองเนี่ยถูกทำลายออกไปด้วยเมืองที่โตขึ้นมา มัน เมื่อวานก่อนดู CNN ตอนนี้เขามีเว็บไซต์อันใหม่ NASA Google มีใครเข้าไปดูยัง ที่เขาเอา Time Lapse จากดาวเทียมลงมาในระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา เมืองเนี่ย โตขึ้น แบบ สมมติว่าเขาก็ยกเคสของเซี่ยงไฮ้กับป่าแอเมซอนแล้วก็กรุงเทพก็น่าจะมีนะแต่ที่ CNN ออกก็ไม่ได้เอากรุงเทพมาออกเอาเซี่ยงไฮ้กับอเมซอนมาให้ดูว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยภายใน 40 ปีที่ผ่านมาเมืองขยายรัศมีออกไป มาก และสภาพแวดล้อมเป็นยังไงก็ แม่น้ำในเซี่ยงไฮ้ก็เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าที่ป่าอเมซอนเป็นยังไงเมื่อก่อนไม่มีใครไปเอา ทรัพยากรธรรมชาติในนั้นแต่เดี๋ยวนี้ทรัพยากรเนี่ย เปิดถูกใช้เป็นวงกว้างแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เขาเปิดให้ดูก็คือธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือเป็นยังไงเมื่อก่อนธารน้ำแข็งอยู่มาถึงนี่เดี๋ยวนี้หดเข้าไปแล้วเขาก็ progress ว่าอีกหน่อยมันก็หดเข้าไป ธารตัวนี้มันก็จะหายไปหายไปหายไป เมื่อเมืองมันใหญ่ขึ้นเราใช้ทรัพยากรมากขึ้นเผา ความร้อนมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งมันก็ต้องรักษาสมดุลของมัน เพราะฉะนั้นเราหน้าที่ของเราที่เป็น engineer กับวิศวกร ที่จะออกแบบอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเราก็ต้องเลือกใช้ครับ เลือกใช้ สิ่งที่มันไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งที่มันเป็น recycle content มากขึ้นปรับตัวเองในการออกแบบนะเราต้องปรับตัวเราเองในการออกแบบ
อาจารย์ครับ ไออย่างไม้ป่าปลูกเนี่ยมันต้องได้แหล่งที่ใช้เนี่ยมันต้องได้รับ
ครับ
cert จาก LEED ด้วยไหมฮะ
ไม่จำเป็นครับเพราะว่า LEED ไม่เขาจะไม่มีให้ cert กับผู้ปลูกนะเขาจะให้เราเนี่ยมีใบรับรองว่านี่เป็นป่าปลูกส่งเขาแค่นั้น เหมือนกับ เราใช้ Recycle Content เนี่ยเราก็เพียงแค่มีใบรับรองจาก โรงงานที่ผลิตว่ามี Recycle Content อะไร คนอเมริกันเนี่ยเขาเชื่อคนง่าย เขาจะเชื่อ เขาให้เครดิตทุกคน เขาให้เครดิตทุกคนนะว่าทุกคนเป็นคนพูดจริง ซึ่งต่างกับเมืองไทย นะ ของผมเนี่ยเป็นข้าราชการ เดินทางไปไหนเนี่ย ต้องมีใบเสร็จ คราวนี้ผมไปซื้อตั๋วเครื่องบินออนไลน์ไปอินเดีย ไปราชการที่อินเดียไปสร้างวัดที่อินเดีย ซื้อตั๋วเครื่องบินออนไลน์สายการบินเขาบอกไม่มีใบเสร็จ ราชการเราบอกต้องมีใบเสร็จ ไม่มีใบเสร็จได้ยังไง นะคุณซื้อของไม่มีใบเสร็จได้ยังไงนะ ผมก็ไปถึงอินเดีย ลงเครื่อง ตอนนั้นรีบไม่ได้ขากลับไปที่เคาน์เตอร์เขาบอกขอใบเสร็จ ช่วยเขียนให้หน่อยบอกไม่มีนี่ไง you print out เนี่ย you ก็มีแล้วเนี่ย เขาบอกมีแค่เนี้ย ช่วยเซ็นให้หน่อยบอกไม่เซ็นก็นี่ไงใบเสร็จ นะคนแต่คนไทยอ่ะเจ้าหน้าที่การเงินของมหาลัยบอกไม่ได้ต้องมีใบเสร็จ เพราะว่าคนไทยเราไม่ค่อยเชื่อกันต้องมีหลักฐาน มาดูด้านที่ 5 ด้านสุดท้ายแล้ว ด้านนี้คือคุณภาพอากาศและแสงในอาคาร เราจะต้องมีการวัดและควบคุมก็เรียก control ใช่ไหม project control ใช่ไหมคุณทำอะไร คุณก็ต้องมี budget ก่อน มี budget คุณก็ follow up แล้วก็อัปเดตมัน ตอนนี้คุณใช้เงินไปเท่าไหร่ ในคุณภาพอากาศและแสงในอาคารก็เช่นกัน คุณก็ต้องมี standard ก่อน แล้วก็คุณก็มีตัววัด และคุณก็รู้แล้วว่าคุณจะต้องเพิ่มออกซิเจนในอากาศ หรือว่าเพิ่มแสงในอากาศยังไง เพื่อที่ให้อาคารนี้มันอยู่สบาย ลดอุณหภูมิ ลดความชื้นยังไง เพื่อให้อาคารนี้มันอยู่ด้วยความสบาย